สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ Wanida จะพามาดูหิมะนะคะ วันนี้หิมะตกนะคะเพื่อนๆนะคะ เยอะด้วยเนาะไปดูกันเลยจ้า
นี่นะคะเพื่อนๆ Wanida พามาดูหิมะนะคะ ดูตกนะคะ ดูนะคะ เป็นละอองเลยค่ะ ตกลงมาจากท้องฟ้านะคะเพื่อนๆดู เยอะมากดูลม โอ้ยดูเพื่อนๆดู โอ้ย พาไปโต้ลมเลยโต้หิมะเลยนะคะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ วันนี้นะคะ ดูมาดูกันเลยจ้า วันนี้ ทำไมมัน เยอะขนาดนี้นะคะดู โอ้ยดูลมนะคะลมได้ยินเสียงไหมคะ โอ้ย ดู ตายตายตายนะคะ หนาวไหมนะคะหนาวค่ะหนาวแต่ก็ออกมาถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะคะดู นี่นะคะ ดูหล่นมาจากท้องฟ้านะคะ จะถึง2 นาทีไหมเนี่ย หนาวมากเลยนะคะเพื่อนๆดู ลมด้วยนะคะลมด้วยเนาะ ตาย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  ฝากนะ ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า